เป็นไงบ้างวันนี้
ครับสวัสดีครับก็
ขั้นเทพเลยอ่ะ
ทำได้ครับผมก็ชนะครับ
นะ
ครับผม
โอ้โหมั่นใจยังไงวันนี้
ก็ซ้อมมาดีครับผม ครับ
หมดไหม
ก็ไม่ไม่ไม่หมดครับแต่ตกใจครับพอ
ตกใจเพราะอะไรเพราะอะไร
พอเป็นเป็นต่อแล้วแบบ ตกใจครับก็เลยถอยเยอะไปหน่อย
อ๋อก็ อ๋อเป็นต่อเนี่ยตกใจถ้าเกิดเป็นรองเนี่ยน่าจะชกสบายสบาย
ครับ ใช่ครับก็เป็นต่อตกใจทุกไฟต์นะครับเป็นอย่างนี้ทุกไฟต์
อ๋อมั่นใจ
มันยากง่ายไงน้องบนเวทีวันนี้ครับ
ก็ น้องเขามีลูกจุกจิกเยอะครับลูกถีบลูก อันนี้ครับเดินถีบเดินอะไรเนี่ยครับก็ทำให้เราออกอาวุธยากครับลำบากครับ
ยกไหนที่เราเราเราหนักใจไหมมีมีไหมห้ายกเนี่ยมียกไหนที่หนักหนักใจมาก
ก็ยก
ยกไหน
ยกยกห้านะครับ
อ๋อยกทำไมอ่ะ
น้องเขาเดินครับเดิน
อ๋อ
เดินต่อยเดินศอกครับก็เลยพะวง
สี่ยกไม่หนักใจเหรอ
ครับผม
เราคิดว่าเรามั่นใจช่วงยกไหนเป็นพิเศษไหมที่เราคิดว่าเราทำได้เอาออกอาวุธแล้วเป็นไง
ก็ กลางกลางยกสี่ครับ
กลางกลางยกสี่
ครับออกลูกต่อลูกเราหนักกว่าครับ
อ๋อสามยกแรกนี่ไม่ไม่ไม่ยังไม่มั่นใจเหรอ
ยังครับผม
อ๋อ โอเคไหมฟอร์มมาชกไฟนี้เรามันเราเราพอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจครับที่ชนะครับผม
อ๋อ
ครับแต่ยังไม่พอใจมากครับผม
เพราะอะไรต้องต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างคิดว่า
อีกเยอะเลยครับลูกลูกนิ่งครับความนิ่ง
เหรอ อ๋อความนิ่งเหรอถอยมากไปไหม
ครับผม ครับผมถอยเยอะเลยครับไม่ใช่บ้าง
ถอยเยอะไปนะ
ครับผม
คู่ขี้มาเนี่ยน่ากลัวนะถอยมากๆกันนะ
ครับผม ครับ
ทางราชดำเนินเนี่ยเขาให้มวยเดินด้วยไง
ใช่ครับ
เออแต่ว่าเราถอยออกอาวุธได้ดี
ครับผม
วันนี้เอาละครับผมชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ยน้อง
ก็สามไฟต์ติดแล้วครับ
อ๋อสามไฟต์ติดแล้วกระซิบเสี่ยโบ๊ทนี่ว่าอยากจะชิงแชมป์อะไรยังไงบ้าง
ครับผม ยังครับ
ยัง
ไปทีละ step ดีกว่าครับ
อ๋อค่อยๆไปทีละ step ถึงเวลานี่สุกงอมก็ได้ชิงเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
มุ่งไปที่พิกัดเท่าไหร่
ก็ร้อยสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบได้หมดครับ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ครับผม
อ๋อ สามห้าได้ไหม
สามห้า
บีบไป
บีบไปครับ
บีบไปใช่ไหมถ้างั้นต้องชิงร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเนาะอ่าเอาวันนี้
ครับผม
ขอบคุณใครยังไงบ้างเอาบอกได้เลย
ก็ ขอบคุณก็ทีมงานพี่ยินดีแล้วก็มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับเฮียหมูเฮียแบงค์แล้วก็เสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาครับทุกคนครับขอบคุณครับ
เออ อ่า อาชีพเท่าไหร่วันนี้ได้รับอาชีพเท่าไหร่มีไหม
ยังไม่รู้
แต่มีอยู่แล้วนะคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสามปี
อยากเจอใครในใจมีไหม มีไหมในใจ
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
ครับผม
อยู่อยู่บ้านไหนเนี่ยอยู่บ้านไหน
อยู่บุรีรัมย์ครับผม
อ๋อบอกเล่าเลยบอกล่ะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อบอกไทยเนาะอ๋อมาอยู่ไทยโดนเอออีสานได้ได้ไหมได้ไหม
อีสานใต้เขมรครับพูดเขมรครับเขมร
พูดเขมรได้ไหม เอาเอาพูดพูดเขมรหน่อยเอาเอาอยากอยากพูดอะไรบอกเลยชาวพี่น้องชาวเขมรก็ฟังอยู่
ตอนแรกก็ ขอบคุณแดโมเชียแบบ
อ่า
เชียร์ไฮแบบ
เออแปลว่าไงเนี่ย
ก็ขอบคุณครับที่ดูที่เชียร์ครับ
อ๋อโอเคครับยินดีด้วยนะโอเคยินดีด้วย